KENWOOD, the all-in-one.
สวัสดีครับ และแล้วเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ Review มานานคันมากนะครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งรุ่นของปี 2022 ซึ่งคิดว่าหลายๆคนกำลังรอคอยอยู่นะครับ มันคือ DMX 7022S ครับผมคะแนนถามว่าตัวนี้เด็ดยังไงผมบอกก่อนเลยว่าเนื่องจากมันเป็น Product ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันต้องมาเสริมอาวุธเขี้ยวเล็บต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวนี้สามารถตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาเท้าความกันก่อน รุ่นที่เราขายดีจริงๆตอนนี้นะครับ ก็คือ DMX 5020S นะครับ ซึ่งมาเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้หลายๆคนก็จะอยากได้เหมือนกับคุณภาพเสียงที่แบบอัพขึ้นไปอีกอะแต่ได้ฟีเจอร์ประมาณนี้ราคาใกล้ๆกันอยากจะขยับอีกนิดนึง บอกเลยครับต้องอดใจรอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ
KENWOOD, the future is now.
ครับแล้วเรามาคุยกันในส่วนของเรื่องคุณสมบัติเด่นของตัวนี้นะครับ เอาเด่นๆแล้วกันนะครับ ก็คือตัว DMX 7022S นะครับ ตัวนี้เองมากับหน้าจอ Capacitive นะครับ ขนาด 6.8 นิ้วนะครับ หน้าจอ Capacitive หลายๆ คนที่เป็นแฟนพี่เคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าข้อดีมันคืออะไร คือ 1 การสั่งงานเนี่ยมันใช้ลักษณะคล้ายๆสมาร์ทโฟนแล้วครับ ก็คือแค่แตะใช้ไฟฟ้าสถิตปลายนิ้วมือเนี่ยในการสั่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องออกแรงกดอีกต่อไปนะครับ ข้อดีของ Capacitive ก็คือตัวเนี้ยในกรณีที่เราติดตั้งไปในรถนะครับ แล้วเกิดแสงสะท้อนจากกระจกจากแสงภายนอกปัจจัยภายนอกเนี่ยมันสู้แสงได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยังมองเห็นภาพที่เล่นอยู่ที่หน้าจอได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวนี้เองมากับฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกๆคนต้องการมันก็คือ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับ แต่รุ่นนี้ยังคงเป็นแบบสายนะครับการที่ใช้แบบสายมันก็มีข้อดีเหมือนกัน เพราะว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะค่อนข้างเสถียรแล้วก็เป็นการชาร์จไฟมือถือไปในตัวนะครับ ฝั่ง Apple เองเนี่ยก็แน่นอนครับก็ผ่านสาย Lightning เสียบเครื่องแล้วก็เข้ากับ USB นะครับ ซึ่ง USB ตรงนี้เนี่ยให้มา 1 พอร์ตนะครับที่ 1.5 แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จไปเล่นไปเหลือเฟือแน่นอนนะครับ ส่วนของ Android เองก็แน่นอนครับก็สามารถเสียบสายแล้วก็ใช้งานได้เช่นกัน แล้วทีเด็ดของพี่เคนก็คือว่ามีฟังก์ชัน USB Mirroring นะครับ ตัวนี้ใช้ แอปพลิเคชันนะครับโหลดทางฝั่ง Android ได้เฉพาะ Android นะครับในการ Mirroring ก็คือ KENWOOD Mirroring OA นะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับเวลาดาวน์โหลดนะครับ และตัวนี้เองนะครับก็จริงๆแล้วในระบบของเรื่อง Bluetooth เองเนี่ยก็อัพ Hand Free Profile ไปถึงเวอร์ชัน1.8 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการ ต่อโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ต่างๆเนี่ย แน่นอนรองรับ 2 เครื่องแล้วก็ได้สัญญาณการ delay ที่น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่าเทคโนโลยีต้องตอบโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะครับ ที่เด่นขึ้นมาอีกอันนึงคือ ที่บอกว่าเป็นเวอร์ชัน up ของ DMX 5020S ก็คือว่าเขาเน้นในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงที่อัปเกรดให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คือ หลายๆ คนที่เอาไปต่อกับ system ที่แบบใหญ่ๆอ่ะยังบอกว่าเสียงยังขาดอีกนิดอยากได้อีกหน่อย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่ามากับ 13 Band EQ Digital Time Alignment แล้วก็ทำ Crossover 2-way and 3-way ได้นะครับ แล้วก็ด้วยตัวมันเองนะครับ ให้กำลังขับนะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไปต่อ Pre-out นะครับ ไปต่อในส่วนของระบบ Power Amp นะครับ ตัวนี้มากับ 5 โวลต์แล้วก็ให้ 3 Pre-out เลยก็คือชุดหน้าชุดหลังชุด sub นะครับ ก็ต้องบอกว่า เต็มเหนียวสำหรับเสียงแน่นอน ใครๆที่ Love Sound KENWOOD ตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะ เตรียมตัวเสียตังค์กันได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวการเชื่อมต่อเดิม DMX 5020S เนี่ยรองรับกล้องถอยหลัง 1 ตัวนะครับ แต่ตัวนี้จะรองรับกล้อง 2 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนกล้องถอยหลังมีช่องต่อโดยเฉพาะ แล้วก็ กล้องอีกตัวเนี่ยมันสามารถ assign ได้ว่าจะเป็น AV input หรือคุณจะต่อให้เป็นกล้องหน้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการขับเคลื่อนรถยนต์พอมีการฟังก์ชันรองรับตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ operate กล้องเนี่ยจากหน้าจอได้เลย กด touch ที่หน้าจอก็จะสวิตช์ระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟีเจอร์แรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนต้องการก็คือว่า Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีเอาไว้ชีวิตอุ่นใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราโชว์กันที่ ฝั่ง Android Auto นะครับ ก็เชื่อมต่อผ่านสายนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ ใช้สายอย่างที่บอกนะครับ คุณภาพดีนะครับ ของแท้ได้ยิ่งดีนะครับ เสียบปุ๊บนะครับ ครั้งแรกเนี่ยหน้าจอมือถือก็อาจจะถามนะครับ มันยังไม่รู้จักกันก็กดโอเคตาม step ไปไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็กดที่ไอคอน Android Auto นะครับ นะครับเดี๋ยวผม ยกตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าสมมติต้องการค้นหานะครับ ในส่วนของตัว ที่จะไปด้วยเสียงนะครับ Central World นะครับ ระบบก็จะนำทางตัวนี้ไปได้เลย แล้วก็กดพานำทางไปนะครับ
The future is now.
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยรัชดาภิเษก 18 แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยรัชดาภิเษก 18
ครับ แล้วก็ในส่วนของ เมนูต่างๆนะครับของฝั่ง Android Auto เองเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะ เพียบพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟังเพลง Spotify นะครับ แล้วก็ YouTube Music นะครับ มีหมด แล้วก็เดี๋ยวนี้มีเกมเล่นด้วยนะครับ ฝั่ง Android หลายๆ คนมีลูกมีหลานรถติดนะครับ ก็สามารถ เลือกเกมเล่นได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบเล่นเกมไหนก็ลองเลือกหากันในนี้เอาละกันนะครับ นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการพยากรณ์อากาศนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงนะครับ
อุณหภูมิ 26 องศาและมีฝนตกในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27 องศาและต่ำสุด 24 องศา
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันโดยทั่วไปคิดว่าหลายๆคนคงใช้เป็นกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ฝั่งในส่วนของตัว Android Auto นะครับ ก็โดยประมาณนี้ทีนี้ด้วยตัวนี้เองเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะทำ Mirroring ก็คือการสะท้อนหน้าจอจากมือถือของ Android นะครับ เพื่อ โชว์ขึ้นไปบนหน้าจอภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เราก็แค่ปลดสายที่ Connect ไว้นะครับออก นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ตั้งค่า นะครับ แล้วก็ System ครับ เลื่อนลูกศรลงมานะครับ ก็จะเจอว่า Connection Setup ก็กดเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอว่า Android Mode Select นะครับ ให้กด Enter เข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมด Android Auto นะครับ เราก็ให้เลือกเป็น Mirroring for Android นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดออกมาเลย นะครับ ทีนี้ ในส่วนของฝั่งมือถือเองนะครับ จะต้องลงแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Mirroring OA for KENWOOD นะครับ ก็ดาวน์โหลดอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ ครับ จากการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ เสียบสาย USB นะครับ หน้าจอมือถือนะครับ ก็จะมาถามเราว่าจะเริ่ม cast เลยหรือเปล่า ก็คือเริ่มส่งสัญญาณภาพเลยไหม เราก็กดเริ่มเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่หน้าจอเครื่องนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน USB Mirroring แล้วแตะไปนะครับ เนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้ว ข้อดีนะครับของการ USB Mirroring ก็คือว่าเราไม่ต้องเอื้อมมือเนี่ยไปจับมือถืออีกแล้ว เพราะมันอันตรายนะครับ ก็สามารถกด จากหน้าจอได้เลยนี่ นะฮะก็สามารถ control ได้นะครับ สมมติว่าเราจะเล่น YouTube นะครับ เราก็กดเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะเห็นว่าเรายังสามารถที่จะเลื่อน ในส่วนของตัวไทม์ ไลน์ตรงนี้นะครับ เหมือนเราใช้มือถือเลยในการที่จะ control มันนะครับ โดยที่ภาพทั้งมือถือและตัวหน้าจอเนี่ยก็คือจะเหมือนกันถึงเรียกว่าฟังก์ชัน Mirroring นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของในส่วนตรงนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดของเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้า happy กับมันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของตัวที่ผมบอกว่าเวลารถติดตั้ง Head Unit เนี่ยบางครั้งอยู่ในตำแหน่งสูงตำแหน่งต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของภาพเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ดีนะทีเดียวเราสามารถปรับแต่งได้ตามนี้นะครับ ผมก็เข้าไปนะครับในส่วนของตัว เมนูนะครับ Setup นะครับ หลังจากนั้นให้มาที่ Display ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่ามี Viewing Angle นะครับ เนี่ยเราก็มันจะใช้การประมวลผลของตัวเครื่องนะครับ ว่ามุมมองระดับสายตาเราเนี่ยมองจอไปที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะพยายามเหมือนกับ เลือก ภาพที่ดีที่สุดนะครับ มุมที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยในการส่งผลให้เราดูนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเรื่องคุณสมบัติการปรับตั้งเสียงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้จัดมาให้เต็มจริงๆนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูนะครับ การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว Audio นะครับ อันแรกเลยที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของ Equalizer อย่างที่บอกไว้ว่าตัวนี้ 13 Band EQ นะครับถ้าต้องการปรับตั้งค่านะครับ ในส่วนของตัว จูนเสียงสำหรับรถเราเองเลยนะครับ ไม่อยากใช้แบบสำเร็จก็สามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะครับ ก็มาดูตรง User เนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้ก็สะดวกสบายนะครับ หรือว่า อยากฟังแบบที่เขาจูนมาให้แล้วแบบเบื้องต้นเนี่ย User นี่ทำได้ถึง 3 4 โอ้ ได้ 4 User เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า บางทีเราอาจจะตั้งไว้ว่าเฮ้ยเราชอบเพลงแนวนี้ อย่างเช่นลูกทุ่ง เราเลือกเป็น User 1 นะครับ แล้วก็ สไตล์อื่นก็อาจจะเป็น User ถัดไปนะครับ หรือว่าจะเป็นสำเร็จนะครับ ก็มีทั้ง Flat นะครับ Rock อันนี้ก็ทั่วไป ป๊อป อะไรอย่างนี้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ครับต่อมา Sound Effect นะครับ นี่เลยเนี่ยก็จะมีพวกฟังก์ชันที่ช่วยปรับแต่งเสียงนะครับ ก็คือทำ loudness นะครับทำ Supreme นะครับ หรือว่าการเพิ่ม Bass Boost นะครับ แล้วก็ Drive Equalizer ก็คือเหมือนกับ เวลาเราขับรถแล้วเร่งไปเนี่ย ตัวนี้เองก็จะพยายามทำการเหมือนกับปรับ volume ตาม เสียงสิ่งรบกวนรอบข้างนะครับ ที่จะทำให้ volume เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟังได้เสถียรมากขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Stage Equalizer นะครับ ก็ ตัวนี้เหมือนกับเป็นการยกเวทีเสียง ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่า ลำโพงรถของเราเนี่ยติดตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม อย่างเช่นบริเวณประตูด้านล่างนะครับ แล้วอยากจะให้เมนูของไม่ใช่เมนูครับเวทีเสียงเนี่ยมันลอยขึ้นมาที่หน้าแดชบอร์ดเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำให้ง่ายมากเลย เราก็เซตไปที่ High แต่ว่าจริงๆอันนี้อยากให้ลองเซตตอนที่อยู่ในรถนะครับ แล้วลองปรับตั้งจริงว่าเวทีเสียงเนี่ยมันตรงกับที่เราได้ยินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Space Enhancer ก็คือเหมือนกับคล้ายว่าไซส์ของรถเราอะครับว่าเหมาะประเภทไหน พวกนี้สามารถที่จะปรับไปแล้วก็ฟังเสียงจริงนะครับ ว่าชอบแบบไหนก็เลือกอันนั้นได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกลองปรับกันดูนะครับ Fader Balance ก็ทั่วไปนะครับ ปรับซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเรื่องในส่วนของตัว crossover นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยว่ารถเราเป็นประเภทไหนนะครับ ไซส์ไหนนะครับ โอเคแล้วเนี่ยเราสามารถลำโพงเราติดตั้งบริเวณไหนอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยสามารถที่จะโอ้เซตได้ละเอียดมากๆนะครับ รวมถึง ชนิดของลำโพงนะครับ เนี่ยเราเลือกได้หมดเลยต้องบอกว่าโอ้สุดจริงนะฮะเลือกขนาดของลำโพงนะครับตำแหน่งต่างๆ เราก็ป้อนค่าที่ถูกต้องให้มันไปนะครับ สมมุติ crossover เนี่ยก็สามารถปรับจุดตัดต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้เหลือเชื่อว่ามันจะให้อะไรมาเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอ high end ทั้งหลายนะฮะตัวนี้ก็ไม่พลาดนะฮะได้แน่นอนนะครับ ต่อมาเรื่อง time alignment หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้สำหรับผู้รู้แล้วต้องขออภัยที่อธิบายซ้ำนะครับ คือต้องบอกว่าเนื่องจากการขับรถของเราเนี่ยเราไม่ได้ขับอยู่ตรงกลางรถ เราขับอยู่บริเวณพวงมาลัยบางครั้งเนี่ย ลำโพงแต่ละตัวที่เดินทางมาลำโพงหลังเนี่ยจะเดินทางมาไกลกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงพอเวลาสมมติเราไม่ทำการ balance เสียงให้มันมาพอดีกันเนี่ยมันกลายเป็นว่าเสียงมันมาไม่ถูกต้องเวลาเราฟังเราอาจจะแบบไม่สุนทรีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เราสามารถปรับได้เลยว่า ลำโพงข้างซ้ายเนี่ย ห่างจากหูเราเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะกด adjust เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ปรับได้เลยว่าห่างกี่เซนขวาหน้ากี่เซนนะครับ ปรับเบ็ดเสร็จทุกอย่างเสร็จให้ถูกต้องแม่นยำเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเวทีเสียงที่ได้เนี่ยมันจะถูกต้องแล้วก็ไม่มีการ delay ของเสียงนะครับ ก็เป็นไงล่ะฮะจิ๋วและแจ๋วไหมฮะตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสุดจริง นะครับ ส่วนตัว volume offset เนี่ย หลายๆคนนะฮะจะเห็นว่า หลายๆซอสเนี่ยแหล่งที่มาของเสียงเนี่ยมันมาไม่เท่ากันบางครั้งสมมุติเราฟังวิทยุอยู่อยู่ดีๆโทรศัพท์เข้าปุ๊บเฮ้ยเสียงมันเหมือนกับโดดเยอะๆมากๆตัวนี้เราสามารถตั้ง offset เสียงมันได้เลยนะครับว่าแต่ละซอสเนี่ยแยกกันไปเลย แล้วสุดท้ายพอเวลาเราฟังเนี่ยมันก็จะพอดีกันเองนะครับไม่กระโดดแรงเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ต้อง adjust กันเองนะครับแล้วแต่ซอสที่ฟังกัน ครับตัวนี้เองเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกว่า version up จากตัว DMX 5020S ก็คือเขาเพิ่มช่องต่อกล้องนะครับตอนนี้ก็ได้ทั้งกล้องหลังและกล้องหน้าแล้วนะครับแต่ที่เด็ดกว่านั้นเลยก็คือว่า หลายๆคนจะรู้ว่าถ้าติดตามข้อมูลของ KENWOOD ครับมันจะมีกล้อง Around View Monitor คือกล้อง 360 องศา ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ ต่อที่ตัวเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็ control จากหน้าจอได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีคือคุณไม่ต้องไปหยิบรีโมทอีกอันนึงแล้วก็ไปกดเปลี่ยนเพื่อดูเปลี่ยนมุมมองซ้ายมุมมองขวาสามารถที่จะกดจากหน้าจอได้เลยนะครับก็เดี๋ยว ลองดูว่าถ้าเกิดสินค้าเข้ามาเมื่อไหร่เราก็จะมา Review เข้ามาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องสินค้าเมื่อเปิดออกมาจะได้อะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าอย่างแรกก็คือในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเป็น DMX7022S นะครับ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็น สายไฟ DC cord นะครับ ก็ตัวนี้เป็นปลั๊กต่อหลังเครื่องนะครับ ต่อมาจะเป็นสาย parking switch นะครับ ก็คือเป็นสาย ground นั่นเองนะครับ เพื่อให้ฟังก์ชันวิดีโอใช้งานได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นไมโครโฟนครับ ใช้สำหรับการคุยโทรศัพท์ Bluetooth นะครับ รวมถึงในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ และแน่นอนครับ พอเป็นโมเดลที่มี Apple CarPlay Android Auto เราจะมีเสา GPS ให้ด้วยนะครับ ต้องต่อนะครับ ตัวนี้จะช่วย calibrate สัญญาณระหว่างสัญญาณมือถือกับตัว สัญญาณดาวเทียมจริงนะครับ เพื่อให้ได้พิกัดที่แม่นยำขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อมีเสา GPS แล้วจะเห็นในสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยหลายๆคนไม่ได้ใช้กันนะครับ คือจริงๆเขาให้ แกะกาวสองหน้าตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็วางอยู่บนคอนโซลตำแหน่งที่รับสัญญาณจานดาวเทียมที่ดีนะครับ แล้วก็ เอาตัวเสา GPS ตัวนี้ครับ ตั้งตัวนี้มันจะช่วย รวบรวมสัญญาณทำให้สัญญาณชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้รองรับการ control พวงมาลัยก็คือ steering remote นะครับ ต่อเข้ากับสาย control พวงมาลัยนะครับ ในกรณีที่ไม่ใช้ระบบ CAN bus นะครับ ถ้าใช้ CAN bus ก็จะเป็น optional เสริมต่างหากนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังเครื่องกันบ้างนะครับ ว่ามีพอร์ตอะไรบ้าง ผมจะไล่ทีละอันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็น RCAM ก็คือกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็V out ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณภาพเพื่อไปออกมอนิเตอร์ตัวหลังนะครับ ในกรณีที่มีจอหลังนะครับ AV input ตัวนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นปลั๊กนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปต่อเป็นกล้องหน้าได้ หรือจะ assign ให้เป็น AV input ก็ได้เหมือนกันสามารถ control ได้จากหน้าเครื่องนะครับ ตามที่แจ้งไป ตัวนี้จะเป็นช่องต่อในส่วนของเสา GPS นะครับ เมื่อกี้ที่แจ้งไปนะครับ อันนี้ต้องต่อด้วยนะครับ แล้วก็ AVM ตัวนี้เป็น option สำหรับในการต่อกล้องรอบคันนะครับ ซึ่งสามารถ Operate Control จากตัวหน้าจอได้เลยนะครับผม แล้วก็มีสาย USB นะครับ ตัวนี้ 1 เส้นนะครับ 1.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้สาย Parking Switch ก็คือต่อสาย ground นะครับ สัญญาณเกียร์ถอยนะครับผมเพื่อ trig เวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วให้ตัวเครื่องเนี่ยสลับภาพเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือ steering remote เมื่อกี้ก็คือที่แถมมากับในเซตที่ต้องต่อเข้ากับตัวปลั๊กนะครับ เพื่อไปต่อเข้ากับชุด control พวงมาลัยของรถอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเสาอากาศวิทยุนะครับ สีชมพูอันนี้ก็คือไมโครโฟนนะครับ ต่อเข้ากับไมค์ที่ใช้คุยโทรศัพท์ หรือว่า ในส่วนของการสั่งงาน Apple CarPlay Android Auto นะครับ ถัดมาที่เราคุยกันก็คือ 3 Pre-out นะครับ ก็จะมี เป็น 3 ชุดเลยก็คือ จะเป็น front rear subwoofer นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ทำ crossover ก็สามารถ ปรับแต่งให้ถูกต้องได้ตามนี้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ DMX7022S ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวของเข้าเมื่อไหร่เร็วๆนี้แน่นอน คิดว่า ลันลาแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับในส่วนของตัวช่องทางการติดต่อของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์ KENWOOD นะครับ www.kenwood.com นะครับ เลือกประเทศไทยแล้วก็ท่านก็จะเห็นสินค้าที่ เราโชว์ line up ต่างๆ อยู่บนเว็บไซต์นะครับ รวมถึงในส่วนของตัว Facebook Fanpage นะครับ ก็ search KENWOOD Car Audio Thailand นะครับ ก็จะสามารถที่จะติดต่อเป็นการ 2 ทางนะครับ บางครั้ง inbox อะไรมาถามได้ บางทีผมก็จะตอบเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแชทเข้ามาได้เลยนะครับ รวมถึงในส่วนของตัว YouTube Channel ซึ่งเราจะมีคลิปต่างๆนะครับ ในการ Review การใช้งานหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยอยู่ในส่วนของตัว Channel ของเรานะครับ ก็คือ KENWOOD THAILAND นะครับ ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วย แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆท่านได้ดูด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปเจาะลึกกับมันเพิ่มเติมก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรทีเด็ดเนี่ยพอดีมันเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปต่อๆไปเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ลองเล่นกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็สละเวลานะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
KENWOOD the all in one.